สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะครับ ก็อยากจะให้เป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ฟัง แต่เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อหวังว่าจะได้ให้ทุกคนได้พบกับคำตอบที่คุณต้องการนั่นเอง สำหรับคำถามโบนัสนะครับที่จะมีให้ในทุกคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านอ่านที่กติกากรอบกติกาที่ใต้ช่อง description ข้างด้านด้านของคลิปนี้นะครับด้านล่างนี้นะฮะ ลองอ่านดูก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะตั้งคำถามเพราะว่าถ้าคำถามไหนที่มันอยู่นอกเหนือจากกรอบกติกาที่ว่ามาเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็การตอบคำถามเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับอย่าลืมมาร่วมอนุโมทนานะครับโดยพิมพ์คำว่าสาธุที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการร่วมอนุโมทนาคือการยินดีในบุญนะครับคุณยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปเช่นกันครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่เซตแรกกันเลย สำหรับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกร หลายๆท่านเลยนะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณเนี่ยต้องฉายเดี่ยวในเรื่องของเอ่อการทำงานต่างๆหรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับบางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณเนี่ยเดินทางไกลนะครับหรือว่าต้องออกมาทำงานไกลๆคนเดียวนะแล้วก็เหมือนกับออยู่ห่างครอบครัวของตัวเองนะทั้งคนที่แต่งงานแล้วหรือยังคนที่ยังไม่แต่งงานก็ตามนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณเองเนี่ยต้องมีการโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวคุณเองนะครับและก็เรื่องของการใช้ความสามารถของคุณในเรื่องของงานจริงๆถ้าดูจากไพ่คือต้องบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนกับคุณโฟกัสในเรื่องของงานล้วนๆเลยนะมันน่าจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างในเรื่องของงานเข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะต้องโฟกัสกับสิ่งนี้นะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นรากฐานที่สำคัญให้กับคุณในอนาคตนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าการที่คุณน่ะ นะมีเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับมีความตั้งใจในการทำงานนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับคนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะ ต้องพูดว่าเขาเหมือนกับให้การยอมรับนับถือคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ดีเขาก็พร้อมที่จะซ้ำคุณเหมือนกันนะอันนี้ต้องระวังข้อนี้ด้วยนะครับ นะแล้วก็ในเดือนนี้นะครับมีเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรที่ค่อนข้างดีนะครับมีโอกาสที่คุณทำงานและยิ่งทำงานเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีโอกาสทางการเงินหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและเดือนนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานที่ดีด้วยนะสำหรับบางคนในเดือนที่แล้วอาจจะได้โอกาสในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่าเรื่องของ โชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามานะครับและสิ่งนี้มันก็เป็นการทำให้คุณเนี่ยเดือนนี้ ถ้าเลยทำให้เดือนนี้คุณต้องมีความขยันในเรื่องของการทำงานมากขึ้น นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภหรือว่าได้ผลตอบแทนจากการทำงานของคุณในเดือนนี้นะครับในช่วงเวลาอนาคตที่อันใกล้นี่แหละนะครับต้องบอกว่าอันนี้เนื่องจากว่าเซตแรกนี้มันคือภาพรวมของดวงคุณนะครับ หนึ่งคือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ภาพทั่วๆไปของคุณแล้วก็สองในเรื่องของการงานด้วยควบคู่กันนะครับดังนั้นนะจากที่ดูตรงนี้มันก็คือเหมือนกับว่า มันจะเป็นออกมาในลักษณะของ งานที่ไม่เป็นทางการซะมากกว่านะครับมากกว่างานประจำของคุณดังนั้นนะที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือหมายถึงเรื่องของอ่ะบางคนอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์บางคนอาจจะเป็นงานพิเศษหรือคนอ่ะบางคนอาจจะทำงานประจำแล้วก็มีทำงานเสริมธุรกิจเสริมพิเศษของตัวเองไปด้วยนะครับที่พูดถึงนี่ก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจเสริมพิเศษของคุณนะที่เดือนนี้คุณกำลังจะโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็คำแนะนำนะครับสำหรับเดือนนี้ต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในการใช้ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะครับ ก็ ชาวราศีมังกรอาจจะต้องใช้คำว่าใช้เงินแก้ปัญหานะครับเป็นสายเปย์สายทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย คุณจะใช้เงินแก้ปัญหาตลอดหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะที่ไม่รู้จะใช้แก้ด้วยอะไรก็แก้ด้วยเงินนะครับต้องบอกแบบนี้นะคือไม่ได้บอกว่าสนับสนุนว่าให้ทำแค่แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยเงินหรือว่าสนับสนุนการใช้เงินแบบไม่คิดอะไรแบบนั้นนะครับ คือ คุณเป็นคนที่มีการวางแผนดีมีความเป็นผู้นำสูงดังนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยผมคงไม่ห่วงอยู่แล้วแหละว่าคุณบริหารมันได้ดีเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ไม่ว่าอะไรเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณควรจะต้องใช้การแก้ปัญหาด้วยเงินดีกว่าซึ่งมันจะสะดวกสบายกับคุณมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็จะช่วยให้ปัญหาที่เจอเนี่ยมันจบง่ายด้วยนะฮะ แล้วก็ ในช่วงของปลายเดือนนะครับมีเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวังคือในเรื่องของความสัมพันธ์นะก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนจะมีคนที่มาปิ๊งคุณในที่ทำงานนะครับคนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่เหมาะสมกับคุณสักเท่าไหร่นักนะครับต้องระวังเรื่องของความเหมาะสมและการที่เขาจะสร้างปัญหาให้กับคุณด้วยนะ โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าอยากมีอะไรอยากจะเสริมกับชาวราศีมังกรในเรื่องของงานนะครับ โอ้ไพ่ออกมาดีมากเลยนะครับคือต้องบอกด้วยว่าความด้วยคุณขยันความที่คุณทุ่มเท แล้วก็ มุ่งมั่นนะครับมันเลยทำให้เดือนนี้ของคุณมีโอกาสสูงมากที่คุณจะทำงานเข้าเป้านะครับไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงนะครับงานบริษัทที่คุณทำหรือว่างานส่วนตัวหรืองานเสริมพิเศษของคุณนะมีโอกาสทำสำเร็จหมดทุกตัวเลยนะเรียกว่าเดือนนี้เป็นโอกาสทองในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรเลยนะครับ แต่ก็ต้องมีอยู่เรื่องนึงคือก็คือว่าคุณ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีบางเหตุเหตุการณ์อะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงาน ที่คุณจะต้องตัดสินใจนะครับแล้วก็ คือเรียกว่าเหมือนกับเป็นทางเลือกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วก็การตัดสินใจนั้นน่ะมันจะส่งผลมาถึงคุณในปัจจุบันนะครับการตัดสินใจนี้ส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะครับส่งผลในเรื่องของความลำบากที่คุณจะทำงานนี้สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าจากการที่คุณเพิ่งตัดสินใจเลือกไปอ่ะไพ่ขึ้นมาแล้วแหละว่านั่นน่ะคือทางเลือกที่ถูกแล้วหรือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมแล้วที่จะทำ นะครับมันก็เลยเรียกว่าเอ่อ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องห่วงอะไรมากนักนะครับเดือนนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ นะครับเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณและจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานบ้างนะครับ Open to infinite possibility นะครับ Step out of your comfort zone อืม แล้วก็ใบที่สามนะครับ Let's go อ่ะ ผมว่าอันนี้ชัดเลยนะครับเป็นโอกาสทองจริงๆนะครับของชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องลุยให้เต็มที่นะครับแล้วก็จากการที่คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเนี่ย มันจะก่อให้เกิดเรียกว่าทางเลือกใหม่ๆให้กับคุณหรือว่าความสำเร็จที่คุณหวังไว้มันจะมีโอกาสสำเร็จสูงไม่ว่าทางใดที่ว่าไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณหวังก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ แล้วก็ถ้าสถานะที่คุณทำอยู่ตอนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่รั้งตัวคุณไว้คือการที่คุณไม่มีความกล้าที่จะออกไปแก้ปัญหาในหรือว่าไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะครับไพ่ก็แนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนะนำว่าอยากจะให้คุณออกจากคอมฟอร์ตโซนของคุณแล้วลุยให้เต็มที่นะครับ แล้วคุณจะได้พบกับความสมหวังหรือความสำเร็จที่คุณต้องการนั่นเอง โอเคทีนี้ step ต่อมาเรามาดูกันนะครับว่า เรื่องของความรักนะครับความรักของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อันนี้คือคนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับ เป็นไงบ้างนะฮะ สำหรับคนโสดนะครับต้องบอกว่า เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ ถึงแม้ว่าคุณจะทุ่มงานเต็มที่นะครับแต่เสน่ห์คุณก็แรงมากๆเลยเหมือนกันนะครับจะมีคนเข้ามา ชอบคุณหรือว่าเขามาปิ๊งคุณนะครับบางคนแสดงตัวบางคนไม่แสดงตัวนะครับแล้วก็คนที่เขามาปิ๊งคุณเนี่ยมันเรียกว่าคือเหมือนกับอ่า ถ้าคุณอยากจะเป็นแฟนกับเขาอ่ะ คุณคุณคุณก็สามารถที่จะเรียกว่าตอบสนองความรักนั้นได้เลยนะครับหรือคุณอาจจะมั่นใจได้เลยแหละว่าคุณ ถ้าคุณจีบคนนี้ก็ติดอะอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความรักที่เข้ามาในเดือนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเป็นความรักที่มีความสุขได้นะแต่อย่างที่บอกว่ามันมีคนเข้ามาหลากหลายแล้วก็มีคนที่ทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นนะครับต้องระวังนิดนึงต้องเอ่อเรียกว่ากรองนิดนึงนะว่าใครที่ดีสำหรับคุณนะครับแล้วก็เดือนนี้คือ เสน่ห์แรงจริงแต่ว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเรื่องนี้มากนักโฟกัสเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการงานก่อนนะครับเมื่องานคุณสำเร็จคุณก็จะยิ่งเอ่อเรื่องของเสน่ห์ของคุณมันก็จะยิ่งแบบแผ่ขยายหรือว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเสน่ห์มันยิ่งเยอะขึ้นน่ะนะครับ อะไรประมาณนั้นนะ เรียกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับสำหรับคนโสดนะที่สนไม่ว่าใครเข้ามาแต่ว่าอย่างที่บอกนะอย่าลืมนะคัดกรองนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่โสดแต่สถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับ คือยังไม่ได้ความชัดเจนจากคนที่คุณสนใจ ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับสิ่งที่คุณความชัดเจนไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องเรียกว่าช่วงเวลาที่ก่อนหน้าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนมันเกิด Tower Moment ในความสัมพันธ์ของคุณนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ตอนแรกมันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะมันเกิดอาการที่แบบเหมือนเลวร้ายลงอาจจะด้วยเพราะคำพูดหรือว่าอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ตามนะครับ ในเดือนนี้นะครับมันก็จะยังเรียกว่า เอ่อ มันเหมือนกับคุณน่ะ เริ่มสถานการณ์ความรักของคุณมันเริ่มกลับมาดี นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ใหม่ นะครับแต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีความหมายอยู่สองอย่างก็คือว่าคุณอาจจะได้สานสัมพันธ์ใหม่กับคนที่คุณยังไม่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือเป็นการที่มีอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางนะครับซึ่งเป็นคนที่คุณปิ๊งกับคนนี้เหมือนกันนะครับ คือเรียกว่าคนเดิมคุณก็ชอบคนใหม่คุณก็ชอบนะครับและมันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นได้ทั้งคู่ด้วยนะ แล้วถามว่า แล้วคนไหนดีล่ะ แล้วเข้ามาแล้วเราจะเริ่มกับคนไหนดีนะครับก็คงจะต้องตอบว่าคุณรู้สึกว่าคุณเข้ากับคนไหนได้ดีแล้วคนไหนที่เหมือนกับคุณอยู่แล้วเป็นตัวคุณเองก็คือคนนั้นแหละครับที่คุณควรจะเดินหน้านะครับ แล้วก็ยังย้ำเหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือว่าโฟกัสเรื่องงานก่อนนะดีที่สุดนะครับแล้วก็ คือไม่ได้หมายถึงว่าให้บ้างานจนกระทั่งลืมความสัมพันธ์นะแต่ว่า เลือกงานเพื่อให้ความสำเร็จมันมาก่อนนะครับแล้วความสำเร็จด้านอื่นๆมันจะตามมานะ โอเคทีนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในเวลานี้เป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่ของอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มีความมั่นคงมากนะบางคนไม่ได้อยู่กับคู่นะครับอยู่ไกลคู่แต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยคือมันแน่นแฟ้นมากจนไม่มีใครแทรกเข้ามาได้ถึงแม้ว่าตัวคุณทั้งคู่จะอยู่ไกลกันก็เถอะนะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณเดือนนี้ก็จะมียิ่งเอ่อเรียกเรียกว่ามันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนักแต่เขาก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะครับ บางคนนะอาจจะมาถึงจุดที่มันสุกงอม ที่จะตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วนะอาจจะไม่ได้แต่งในเดือนนี้นะแต่หมายถึงว่ามันถึงจุดที่คุณตัดสินใจกันแล้วแหละว่าจะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอ ทีนี้เรามาดูนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณและจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของความรักคงต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะครับถ้าความรักของคุณยังไม่ลงตัวหรือว่าคุณยังไม่ได้เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่กำลังจีบจีบกันอยู่คุยคุยกันอยู่ดีลกันอยู่เนี่ยนะครับ เอ่อ มันบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีนักนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคนโสดเนี่ย ก็อาจจะได้เจอกับคนที่ทั้งดีและไม่ดีเข้ามานะครับแต่ถ้าคุณเลือกผิดก็อาจจะกลายเป็นว่าเดือนนี้ก็อาจจะต้องเฉยๆไปก่อน อะไรแบบนั้นนะครับส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่แน่นอนนะครับ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะนะ ก็บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะไปมีความสัมพันธ์ใหม่ไปเลยเพราะว่าของเก่าคุณรู้แล้วแหละว่ามันไปต่อไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะครับคือต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นบทเรียนในชีวิตหนึ่งของคุณที่จะต้องผ่านเข้ามาให้คุณรู้อยู่แล้วหรือว่าให้คุณเรียนรู้อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องคิดมากในส่วนนี้และแม้ว่าในเดือนนี้นะครับมันจะมีโอกาสทางความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาแต่ว่า ยังไม่ได้ set up หรือว่ายังไม่ได้แบบว่าลงตัวอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับรอเวลาอีกสักหน่อยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่าลืมหาคนปรึกษานะครับดีที่สุดอย่าคิดคนเดียวอย่านั่งบ้าอยู่คนเดียวหาคนที่คุณสนิทนะครับลองปรึกษาอันนี้ต้องเน้นต้องก็ต้องเน้นย้ำด้วยว่าคนที่เขามีความสัมพันธ์กับคู่ของเขาดีหรือว่าคนที่มีประสบการณ์นะครับอย่าไปถามคนที่อกหักตลอดศพคุณก็ไม่ได้คำตอบอะไรนะครับต้องบอกไว้อย่างนี้นะ โอเคก็ ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับขอให้ชาวราศีมังกรนะครับในเรื่องของการงานสำเร็จทุกอย่างทุกทางการเงินมีความสำเร็จไหลเงินไหลมาเทมานะครับในเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าตอนนี้รอได้นะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะเดินหน้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้มีความสุขและสมหวังนะครับ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ